สวัสดีนะครับ สวัสดีอาจารย์สมหวังด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ขออนุญาตทำคลิปนิดนึงนะครับ มาอุดหนุนเป็นตู้
จัด ตู้ลำโพงครับ8 นิ้ว
<laughs> ตู้ลำโพง 8 นิ้ว
เอาไปติดโรงอาหาร เอาไปติดโรงอาหารครับ
ครับผมอันนี้อยู่โรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์ครับ
อาจารย์อยู่แผนกอะไรครับ
อ๋อ พัสดุโสต ครูสอนดนตรีด้วยครับหลายหลายอย่างเลยครับ
ทุกอย่างคนเดียวเลยนะครับ
ทุกอย่างคนเดียวครับ
เกือบจะเป็นผอ.แล้วนะครับ ก็มาเอาอยู่หลายอย่าง
โอ้อย่างไง <laughs> เป็นช่างด้วย
เอาทุกอย่างเลย อันนี้ก็ติดเองเนาะ
ติดเองครับ
ไม่ต้องจ้าง โอ้โหโรงเรียน
ติดตั้งเองใช่ซื้อมาติดตั้งเอง
เนี่ยโรงเรียนไหนได้อาจารย์คนนี้ไปคุ้มแน่นอนทำทุกอย่างนะครับ
โอ้เยี่ยม
ไม่ต้องเสียเงินจ้างเลยเสียแค่เงินซื้อของอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นตู้ติดผนังนะครับ1กล่อง2ใบนะครับ เท่ากับ8ตัวนะครับ แล้วก็จะมีสายลำโพงนะครับ แล้วก็จะมีไมค์พกพา แล้วก็จะมีไมค์ลอย
มีอุปกรณ์ติดตั้งด้วย
หลาย ๆ อย่างเนาะ
หลายๆอย่าง
โอเคอาจารย์วันนี้ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ สวัสดีครับ